กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับมือเก่าและมือใหม่นะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องเบนซ์เหรียญไทยนะครับวันนี้เราก็มีแบงค์ธนบัตรนะครับชนิดราคาห้าร้อยบาทนะครับในพิธีกาญจนาภิเษกนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าหน้าปกของธนบัตรนะครับชนิดนี้นั่นเองเขียนตรงกลางเลยนะครับว่ากาญจนาภิเษกนะครับ โดยนะครับทางด้านบนตรงนี้ก็จะมีตราสัญลักษณ์นะในพิธีกาญจนาภิเษกนะครับเช่นเดียวกับพวกเหรียญอ่า เหรียญสิบบาทเหรียญหนึ่งบาทนะครับในปีสองห้าสามเก้าพิธีกาญจนาภิเษกนั่นเอง นะครับก็จะเป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับ อ่าเปิดไว้ให้ ประชาชนเนี่ยไว้แลกไว้เป็นที่ระลึกนะครับแต่สามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับก็คือเป็นแบงค์ห้าร้อยบาทก็คือชำระหนี้ ตามกฎหมายได้ประมาณห้าร้อยบาทนั่นเองนะครับแต่ถ้าแต่ถ้าเพื่อนๆไปเจอเนี่ยอย่าเพิ่งเอาไปใช้นะครับถ้าไปใช้เนี่ยก็จะมีราคาแค่ห้าร้อยบาทนะครับแต่ถ้านำมาขายให้กับทางช่องเนี่ย มันก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นหรือขายให้กับทางเพจนักสะสมต่างๆเนี่ยมันก็จะมีราคาบวกเพิ่มไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงราคาในอ่าคลิป ที่หลังนะครับมาฟังรายละเอียดในส่วนของด้านหน้ากันก่อน ด้านหน้าธนบัตรนะครับเป็น รูปของในหลวงในรัชกาลที่เก้านะครับ นั่งอยู่บัลลังก์แบบนี้เลยนะครับในพิธีกาญจนาภิเษกโดยตรงนี้นะครับจะเป็นตราสัญลักษณ์นะครับของพิธีกาญจนาภิเษก ถัดมานะครับเพื่อนๆเห็นครุฑไหมครับ ดูไล่จากมุมทางด้านซ้ายมือมาก่อนเลยนะครับจะมีเลขศูนย์ศูนย์กแล้วก็ศูนย์อีกห้าตัว พร้อมกับข้อความว่าตัวอย่างนะครับเพื่อนๆจะต้องมีรายละเอียดตามที่ผมบอกดังต่อไปนี้นะครับถึงจะขายได้ก็คือศูนย์ศูนย์กแล้วก็ศูนย์เรียงกันมาห้าตัวพร้อมกับข้อความกำกับว่าตัวอย่าง นะครับแล้วก็นี่เลยตัวเลขตรงนี้นะครับสองเก้าสามสี่นะครับจะเป็นตัวเลขอะไรก็ได้นะครับแต่จะต้องมีตัวเลขกำกับณตรงนี้นะครับ แล้วก็ธนบัตรชนิดนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะที่เป็นโพลิเมอร์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกโพลิเมอร์นะครับเห็นทางด้านมุมอ่าขวามือไหมครับ มุมบนขวามือ นี่ก็จะเป็นแบบโพลิเมอร์นั่นเอง นี่ก็จะเป็นรายละเอียดในส่วนของด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่เลยจะมีข้อความว่าตัวอย่างนะครับอยู่ที่บริเวณทางด้าน อ่า ล่างนะครับล่างขวามือ ข้างบนข้อความว่าห้าร้อยบาทนะครับ ตรงภาพตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของประชาชนที่อ่าออกมาทำไร่ทำนากันพร้อมกับ อ่า ตรงกลางที่เป็นรูปของรัชกาลที่เก้าที่น่าจะทรงงานแล้วก็ น่าจะแบบวางแผนปรับปรุงอ่าตามพระราชดำริก็ว่ากันไปนะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดในส่วนของด้านหลังประมาณนี้เลยส่วนราคารับซื้อนะครับในตลาดนักสะสมนะครับแบงค์นี้นะครับถ้าเป็นแบงค์ตัวอย่างแบบนี้นะครับราคาเกิน หนึ่งหมื่น แน่นอนนะครับราคาเกินหมื่นแน่นอนเพราะว่าเป็นแบงค์ที่ระลึกที่หาได้ยากนะครับทางประเทศเนี่ยอาจจะมี อ่าไม่กี่ใบนะครับ ก็ไม่ทราบจำนวนการผลิตเช่นกันนะครับ อันนี้ก็ต้องดูกันนะครับว่า ทางเพจเราเนี่ยจะมีคนที่มีแบงค์แบบนี้นะกี่ใบนะครับ แบงค์ตัวอย่างนะครับ แบงค์ตัวอย่าง ซึ่งหาได้ยากมากๆเลยนะครับ เพราะแบงค์ปกติก็หาได้ยากแล้ว แต่เป็นแบงค์ตัวอย่างอีกเนี่ย ก็หาได้ยากขึ้นไปใหญ่นะครับ ถ้าเป็นแบงค์ปกติก็ขายได้แต่ราคาอาจจะไม่ได้ตามที่ ตั้งไว้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่แบงค์ตัวอย่างนะครับ ราคาก็อาจจะเล่นกันหลักพันต้นๆก็มีนะครับ ก็ต้องมาพร้อมกับหน้าปกแบบนี้เท่านั้นนะครับ หน้าปกแบบนี้เท่านั้น แล้วก็เป็นแบงค์ที่ระลึก นะครับ ในพิธีกาญจนาภิเษกแบบนี้เท่านั้นถึงจะมีราคา โอเคครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับของแบงค์ห้าร้อยบาทในรุ่นนี้วาระนี้ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ